ประกาศขายที่ดินที่เป็นโฉนดครับ สี่ ไร่ อยู่ที่ตำบลวังม่วง อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี อันนี้เป็นที่ดินของเราเองนะครับ ไม่ได้ผ่านนายหน้า ที่ดินที่เป็นโฉนดของเรา สี่ ไร่นี่นะครับ ก็อยู่ห่างจากสี่แยกต้นแคที่อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีเนี่ย ยี่สิบสอง กิโลเมตรครับ ขับรถประมาณ ยี่สิบ นาที ถ้าคุณคุ้นเคยกับอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีนะครับ คุณก็จะคุ้นเคยกับสี่แยกต้นแค เพราะว่ามีตลาดนัดที่ใหญ่มากครับ คนมาเดินเยอะมาก จากตรงนั้นไปนะครับ ยี่สิบสอง กิโลเมตร หรือ ยี่สิบ นาทีขับรถนะครับ ถ้าจากน้ำตกเจ็ดสาวน้อยไปถึงที่ที่เราประกาศขายเนี่ย ก็ สิบหก กิโลเมตรครับ ขับรถไป สิบห้า นาที หรือถ้าคุณจะคุ้นเคยกับ องค์การส่งเสริมฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กนะครับ อสค เนี่ย ก็ ยี่สิบหก กิโลเมตร ใช้เวลาขับรถประมาณ ยี่สิบห้า นาที เส้นทางที่ขับจากสี่แยกต้นแคไปถึงที่ของเรานะครับ คุณจะขับแบบขึ้นเนินเขา สองสาม ครั้งนะครับ วิวจะสวยมากครับ เห็นภูเขาเป็นทิวยาวสวยมากๆเลย อากาศก็เย็นสบายครับ เวลาที่ขับไปจากสี่แยกต้นแคอำเภอมวกเหล็กเนี่ยนะครับ ไปถึงอำเภอวังม่วงเนี่ย คุณจะพบว่าเส้นทางมันข้ามจังหวัด เดี๋ยวก็เป็นลพบุรีบ้าง เดี๋ยวก็เป็นอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาบ้าง แล้วก็เดี๋ยวก็เป็นจังหวัดสระบุรีบ้าง เส้นทางหลวงที่เราวิ่งไปเนี่ยนะครับ เป็นเส้นทางหลวงหมายเลข สองสองเจ็ดสาม ซึ่งทางหลวงสายนี้ก็พาเราไปอำเภอปากช่องได้ครับ เป็นเส้นเลี่ยงเมืองเวลาที่รถติดช่วงเทศกาล ที่ดินของเรานี่ติดถนนใหญ่เลยนะครับ ติดถนนที่คุณเห็นเนี่ย ทางหลวง สองสองเจ็ดสาม เนี่ย หน้ากว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เมตรครับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เมตรจริงๆนะครับ เนื่องจากว่าที่ดินของเรามันเป็นสามเหลี่ยม มันก็เลยมีหน้ากว้างติดถนนที่ยาวหน่อย หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เมตร ผมถมดินทางเข้าจากถนนใหญ่เข้าไปที่ที่ดินเนี่ยนะครับ กว้าง สิบ เมตร ดังนั้นก็จะเลี้ยวเข้าไปได้อย่างสบายเลยจากถนนใหญ่เลยครับ ถ้าคุณอยากจะขายของอะไรก็วางไว้ที่หน้าที่ดินของเราได้เลยครับ ไม่ต้องไปเช่าที่ใคร แต่เนื่องจากว่าแถวนี้มันไม่ใช่ย่านชุมชน ที่จะมีคนเดินมาซื้อนะครับ ก็ต้องเป็นรถที่วิ่งผ่านไปเป็นหลัก อากาศสบายมากครับ เหมาะกับการสร้างบ้านตากอากาศ แล้วก็ทำไร่ทำสวนไปด้วยครับ ดินตรงนี้ดีมากๆครับ ผมจะบอกว่าผมเห็นแล้วก็จริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะขาย เพราะว่าดินมันสวยมากครับ แทบจะไม่มีหินเลย คุณปลูกพืชไร่หรือว่าพืชสวนเนี่ยงอกงามดีครับ ดินร่วนซุย ดินละเอียด วิวด้านที่ดินของเรานี่นะครับ ถ้าคุณมองไปด้านที่เป็นที่ดินเนี่ย คุณก็อาจจะไม่เห็นเขาแต่เห็นเป็นที่โล่ง แต่ถ้าคุณมองมาฝั่งตรงข้ามถนนเนี่ย จะเห็นเป็นทิวเขาข้างหน้ายาวเลยครับ สวยมากๆ ทางที่รถวิ่งมาจากสี่แยกต้นแคก็ภูเขาเยอะ เยอะกว่าที่เห็นจากที่ของเรานะครับ ทางขับรถมานี่ภูเขาทั้งสองข้าง เป็นทิวยาวๆ แล้วก็สวยมากๆเลย คุณดูราคาประกาศขายได้จากในกล่องรายละเอียดที่อยู่ใต้จอนี้นะครับ ถ้าคุณดูจากคอมพิวเตอร์คุณก็ไปกดที่กล่องด้านล่างเนี่ยจะกดง่ายมาก แต่ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือคุณก็ต้องทำจอให้เป็นแนวตั้งนะครับ อย่าให้ภาพวิดีโอมันเต็มจอนะครับ ให้ภาพวิดีโอมันมีนิดเดียว แล้วคุณจะได้เห็นมีพื้นที่ในการกดเห็นรายละเอียด เห็นราคาของเรา แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ในการติดต่อด้วยครับ ถ้าคุณสนใจก็ติดต่อเรามานะครับ แล้วเราก็จะให้ location ให้คุณไปดูได้เองเลย ตามรูปที่เราลงนี่แหละครับ อำเภอวังม่วงนี่ก็มีชื่อเสียงเป็นแหล่งปลูกทานตะวันนะครับ ถ้าคุณมาถูกช่วงฤดูเนี่ยก็จะได้เห็นไร่ทานตะวันใหญ่ๆ สีเหลืองสวยงามมากครับ นอกจากนี้ที่ดินของเราก็อยู่ใกล้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ขับไปไม่ไกลครับ น่าจะประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีครับ คนแถวนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะทำไร่กันนะครับ ถ้าคุณเห็นรูปที่ดินของเราเนี่ยบางช่วงเวลาก็จะเป็นไร่มีมันสำปะหลังบ้าง มีข้าวโพดบ้าง บางช่วงที่ฝนไม่ตกเขาก็จะไถกลบก็จะเป็นที่ดินราบๆไปครับ แต่ถ้าคุณมาเห็นช่วงหน้าฝนก็จะเห็นเป็นพืชไร่เขียวสวยเลยครับ ไฟฟ้าก็ผ่านหน้าถนนใหญ่นี่นะครับ ที่คุณเห็นเนี่ยฝั่งตรงข้ามที่ดินของเราเนี่ยเป็นเสาไฟฟ้า ดังนั้นเรื่องไฟฟ้าที่จะเดินมาที่ของเราก็ไม่มีปัญหาครับ ส่วนเรื่องน้ำประปาก็สามารถจะเดินเรื่องขอน้ำประปาหมู่บ้านมาใช้ได้ครับ หรือว่าจะขุดน้ำบาดาลแล้วก็ใส่บ่อเก็บไว้ก็ได้ ที่ที่คุณเห็นนี่นะครับ เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยก็คือส่วนที่เป็นสีเขียวๆเนี่ยคือที่ดินของเราตรงแหลมๆฝั่งซ้ายนี่นะครับ เรื่อยไปเลยนะครับ ส่วนที่เป็นดินสีแดงๆพวกนั้นไม่ใช่ที่ของเรานะครับ แนวที่ของเราก็คุณจะเห็นเป็นแนวเป็นสีเขียวๆครับ เป็นสามเหลี่ยม ฝั่งนี้เป็นที่ดินของเรานะครับ แล้วผมจะพาข้ามถนนมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ใช่ที่ของเรา แต่เป็นวิวที่เราจะเห็นครับ สวยงามมาก ถ้าคุณปลูกบ้าน คุณก็จะเห็นวิวเขาของอีกฝั่งหนึ่งของถนน ย้อนกลับมาดูฝั่งที่ของเราอีกครั้งนะครับ